เป็นลาบเหนือพี่น้องครับ คุยแบบคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ครับผม มาแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยครับผมนะครับ ผักคาวตองพี่น้อง ผักคาวตองนะครับ ประโยชน์หลายๆ เลยพี่น้อง ผักคาวตอง คุยคำใหญ่ๆ เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บนะครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เป็นเมนูลาบเหนือครับ มื้อนี้ครับ เป็นลาบหมูเหนือครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผักกับผักแกล้มก็สิมีแตงครับพี่น้องครับ มีกระถินนะครับ ผักแพวนะครับ แล้วก็มีสะระแหน่นะครับ มาแกล้มนำมื้อนี้นะครับเนาะ หลังจากรับชมก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถืกใจก็กดแชร์ช่องน้อยๆ ของขุนวาลนำนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนนะครับผมนะครับ มาแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาไว้ด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำขุนวาลเลยนะครับผม มื้อนี้เป็นลาบใส่เป็นน้ำพริกเหนือพี่น้องครับ เป็นลาบดิบนะครับเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้องที่เพิ่นบ่รับประทานของดิบนำนะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้องนะ นะครับ เป็นแบบลาบสับเหนียวๆ พี่น้องครับ นี่พี่น้องนะครับ ลาบสับเหนียวๆ ใส่เครื่องในพร้อมนะครับ เครื่องในก็เป็นแบบสุกนะพี่น้องนะ เครื่องในเป็นแบบสุกแล้วนะครับ มีเครื่องในก็สิมีไส้นะครับ มีตับ แล้วก็สิมีหนังหมูนะครับ ที่เอาไปต้มแล้วก็มาหั่น แต่ว่าเนื้อนี่เป็นเนื้อยังดิบอยู่พี่น้อง แล้วก็สับ แล้วก็มาใส่พวกเครื่องแกงพริกลาบเหนือนะพี่น้องนะ นี่ครับผม เป็นลาบเหนือพี่น้องครับ คุยแบบคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ครับผม มาแซ่บๆ ไปนำขุนวาลเลยครับผมนะครับ หอม หอมน้ำพริกลาบพี่น้อง กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากๆ เลยครับผม ไส้หมูครับผม ต้ม นุ่มดีมากๆ เลยครับ บ่เหนียว ถ้ากินบ่เบิดก็สิไปคั่วแล้วพี่น้องนะครับ คั่วก็แซ่บครับผม อีกแบบหนึ่ง เป็นดิบก็แซ่บนะครับเนาะ ยำโดนบักแควนพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง คุยนะครับ มีผักอันนี้มาพร้อมพี่น้อง ผักคาวตองพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักผักคาวตองบ่พี่น้อง ฮู้จักพิมพ์เม้มมาว่าฮู้จักให้ขุนวาลนี่เด้อพี่น้องครับ ผักคาวตองนะครับ ประโยชน์หลายๆ เด้อพี่น้อง ผักคาวตอง คุยคำใหญ่ๆ เลยครับ รสชาติเขาจะออกเป็นแบบเปรี้ยวๆ นะครับ อมเปรี้ยวหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ผักคาวตอง เป็นแบบอมเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง มีมาบ่หลายพี่น้อง เบิดแล้ว กินกับพวกลาบ เข้ากัน เข้ากันมาก ตับพี่น้องนะครับ คุยใส่หนังหมูมาก่อนครับ หนังหมูครับผม ใส่หนังหมูครับผม คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องจักคำครับผม ผักแพว แกล้มหอมๆ ครับ คุยสักคำพี่น้อง แซ่บแบบลงตัวครับพี่น้องครับ สำหรับเมนูลาบนะครับ ลาบหมูเหนือนะพี่น้องนะ ผักกับผักแกล้มก็มาแบบหลายๆ เลยพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ หลังจากรับชมแล้ว จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามานะครับ ให้เกียรตินะครับ รับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องน้อยๆ ของขุนวาลนำนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขุนวาลพาแซ่บขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้สวัสดีครับ